มาทำไมพูดไม่ได้อะ หน้ามันชา
ก็คือก็คือ ก็คือไปผ่าด้านนี้มา
อาทิตย์ที่แล้วขอด้านนี้ อาทิตย์นี้ค่ะ
คือผ่าบนล่างบนและล่างใช่ป่ะ
ใช่ทั้งคู่เลย
แล้วแบบเจ็บมากป่ะเจ็บมากป่ะ
ไม่เจ็บนะแต่ว่ามัน เสียว เพราะว่าหมอก็ฉีดยาชาไม่เจ็บไม่เจ็บ มาเดี๋ยวหมอฟรีทำให้เอาว่า
หมอทำให้เขา กลัวครับผมสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือผ่าฟันคุดเนี่ยแหละครับ แต่ว่า ก็คือไงเพิ่งไปผ่ามาแบบสดๆร้อนๆเลยใช่ไหม
อืม
คือพูดไม่ได้คือผ่าบนและล่างเลยเหรอ
ใช่ใช่
บนและล่างใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีฟันคุดเหลือฮะ
โอ้ย มันกี่วันวันกี่วันถึงดีขึ้นอยากรู้อะ
2 วัน 3 วันก็โอเคแล้วพี่ มันก็เริ่มแบบ เริ่มโอเคแล้ว
ก็คือเมื่อเช้านี้เล่นเปียโนเสร็จก็เลย
ใช่
ไปผ่าฟันคุดต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เนี่ยยาชายังไม่หายเลยเนี่ย
โอ้ my god
กูพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
คือเจ็บยาชาแต่ว่าไม่เจ็บแผล
ไม่เจ็บไม่เจ็บคือมันเจ็บตอนฉีดยาชา ไม่เจ็บ
แล้วตอนนี้เจ็บปะ
ชา
ตอนนี้ชา โอ้โหครับสุดยอดครับก็คือว่าตอนแรกเป็นแผนว่า จะไปผ่าฟันคุดมาประมาณ ปีที่แล้วแต่วันนี้ยังไม่ได้ผ่าเลยกลัวฮะ
เนี่ยรีบรีบไปทำก่อนรีบไปทำก่อนเรามีงาน
คือว่า
เออเออทำให้
อ๋อมีงานนะเราทำก่อน
รีบทำให้มันเสร็จก่อนเออไปเออแล้วได้เจอกัน
ครับผมคิดถึงครับผมเจอกันเลย see you soon
ไม่ถึงครับ เดี๋ยวไว้เจอ กัน นะเดี๋ยวไปแล้ว
ให้น้อง
เดี๋ยวไปพักแล้วบ๊ายบาย
ไปพักผ่อนนะครับเจอกันครับ
ไลฟ์สนุก
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย